สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sleeping P วันนี้เราอยู่ กันในเกม KitariaFables น้องแมวทหารน้อยนั่นเอง วันนี้เราจะไป ที่เมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งรู้สึกว่าจะมีผู้บัญชาการฮาเซล มาที่ แถวแถวหมู่บ้านนี้มาดูบริเวณแถบนี้เราก็จะไปดูว่า เอ๊ะท่านมาทำไมกัน ไปลุยกันเลยทุกคน ไป เดินทางไปที่ เมือง อะไรนะ เมืองอะไรเราไม่รู้ ไปเดินทางไปดูกัน เรามาถึงทางเข้าเมืองกันแล้วทุกคน อุ๊ย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นกันนะดูสิทหาร ป้อมปราการริเวโร ผู้บัญชาการเฮเซล โอ้เป็นเสือนะเสือแดงด้วยนะทุกคน พวกนายทั้งคู่ไปได้แล้ว ครับท่านว้าว โอ้ เดอะแมนอย่างเยอะ สวัสดีทหาร นายทั้งสองคนทำหน้าที่ปกป้องหมู่บ้านอุ้งเท้าใช่ไหม ครับท่านเราสมัครมาเพื่อปกป้องหมู่บ้าน แต่เราไม่ทราบว่าคำสั่งนั้นได้ส่งกำลังทั้งหมดมาที่นี่ด้วย ราชโองการโดยตรงจากพระราชานะพระองค์ประชุมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลังจากผู้บัญชาการบลู ส่งนายมาที่นี่ คือให้กองกำลังหลวงอยู่ในป้อมให้ได้มากที่สุดแม้กระทั่งป้อมปราการที่ถูกลืมไปนานแล้วอย่างริเวโรเอ๊ะ ด้วยวิธีนี้ทำให้สามารถตอบสนองคำสั่งได้รวดเร็วหากเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้าน อ๋อ มีอะไรให้เราช่วยไหม ทำงานที่ผู้บัญชาการบลูมอบหมายให้ก็พอแต่แทนที่จะรายงานกับเขาในรายงานฉันได้เลย คุยกันแล้วเขาก็ตกลง โอเค เข้าใจแล้วครับท่าน ดีแล้วมีข่าวใหม่ๆบ้างไหม ครับท่านเราได้ลาดตระเวนบริเวณรอบนอกหมู่บ้านแล้วและขอยืนว่าไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่ไม่สามารถต่อสู้ได้เลย โชคดีมอนสเตอร์ยังไม่พยายามโจมตีหมู่บ้านตราบใดหมู่บ้านยังอยู่พวกเขาก็จะไม่เป็นอะไร ผู้บัญชาการ ภัยพิบัตินี้เกิดขึ้นได้ยังไงท่านมีเบาะแสหรือเปล่า มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่ใช่หรอ นายไปได้ยินจากไหนแต่ข้าราชการระดับสูงเท่านั้นที่รู้ เราเอ๊ะก็ได้ยินมาจากอ้าวอ๋อเราได้ยินจากคนในหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านใช่นั่นแหละเขาพูดถึงมันอ้าว <laughs> เอางั้นเหรอก็ไม่แปลกเท่าไหร่หัวหน้าเริ่มแก่เขาน่าจะอายุพอๆกับปู่ของนายนะ อ๋อรุ่นเก่าๆจะรู้ รู้จักปู่ของเนียนซ่าด้วยเหรอ ได้ยินมาจากได้ยินมาสองสามเรื่องอะนะ เอาล่ะ มีหลายอย่างต้องทำทหารกับทำหน้าที่ซะ ได้ข่าวใหม่ๆจะแจ้งให้ทราบละกัน โอ้โห ก็ยังไงก็แปะอยู่ดี แสดงว่า ภัยพิบัติ หรือหายนะนี้ ยังไงซิ เราต้องไปไหน นี่ไงผู้บัญชาการอยู่นี่ นี่ไงทหารนี่จะทำหน้าที่หรือไงน่าอายไปหน่อยแต่ขอถามหน่อยนะ นายช่วยส่งอันนี้ให้ฉันทีได้ไหม อ๋อคุณแอปเปิลนี่เอง เธอขอให้ฉันเอาส่วนผสมบางอย่างมาให้เธอโอเค ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะบอกเธอว่าฉันขอโทษที่เอาไปให้เองไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมเธอเร็วๆนี้แหละ อ๋อโอเคได้ ไปคุณแอปเปิลมีของมาส่งจ้า น้องยายหาอะไรอยู่หรือเปล่า โอ้มาจากเฮเซลเหรอ เธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลยตอนนี้เธอยังเด็กมักกระตือรือร้นช่วยเหลือคนรอบข้างแต่ลืมเวลาให้ตัวเอง ไม่รู้ว่าเธอสบายดีไหมเธอเป็นเด็กที่น่าสงสารจริงๆช่วยอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ อยากเอาขนมให้เฮเซลชอบ อ๋อโอเคแอปเปิ้ล เอาเท่าไหร่ แอปเปิ้ลเอากี่อัน10ดูสิ มีโอเคพอดีเลย โอเค เอาไปส่งให้ เฮเซลด้วยนะ บอกให้เธอพักผ่อนด้วยล่ะ โรสกับฉันทำได้ดีไม่จำเป็นต้องกังวลนี่สำหรับเธอจ้ะเธอก็ต้องกินด้วยนะหากเธอกินอาหารอร่อยยินดีต้อนรับเสมอโอ้ขอบคุณ เจ๋ง มาถึงแล้วจ้า นี่อะไรเนี่ยป้าจากป้าฉันเหรอ เออ ฉันเป็นแบบนี้มาตลอดทำให้คนรอบข้างเป็นห่วงขอบคุณที่เอามาให้นะมีความหมายสำหรับฉันมากเลย สวัสดีนายทหารไปดูรอบๆป้อมปราการริเวโรบ้างไหมตอนนี้เรากำลังสร้างสะพานที่หัก อ๋อเป็นห่วงผู้คนส่งผู้โดยสารที่วังหลวงเพื่อความช่วยเหลือแล้ว เมืองฉันไม่ได้รับการฝึกก่อสร้างนอกจากนี้งานเราก็ล้นอยู่แล้วต้องการใครสักคนคุยเรื่องนี้กับช่างตีเหล็ก อาจให้คำแนะนำซ่อมสะพานได้โอเค ขอบคุณนะ จัดไปท่าน นี่ไง ซ่อมสะพานไม่ยากเกินไปตราบใดมีวัสดุ แต่ฉันเพิ่งมาถึง ไม่รู้ว่าจะหาได้จากไหนเลยนี่ นายคุ้นเคยกับแถวนี้ใช่ไหม ช่วยหาให้ฉันหน่อย นำโน้ตไปให้กาดใกล้สะพาน เขาจะบอกเองว่าต้องการอะไร พ่นไม่ยั้งเลย เจอแล้ว ว่าไงทหารมีอะไรช่วยไหม รูฟัสขอให้เราเตรียมวัสดุสำหรับสะพานนี่เหรอ เข้าใจแล้ว โอเคมาดูกัน เราต้องการหิน หินเหล็ก ดินเหนียว และเปลือกแข็ง ไม่ต้องรีบ รูฟัสคงให้อยากให้นายบาดเจ็บไปซะก่อน ฉันจะรออยู่ที่นี่นะ หินเหรอ หิน20โอเค
A few moments later.
มา เราได้หินมาครบแล้ว เรามาดูกัน โอ้ นายเอาหินที่เราต้องการมาแล้ว ปล่อยพวกน้อยกับฉันเลย ต่อไปหาหินเหล็ก มอนสเตอร์ในป่า drop หินเหล็กได้ นายต้องอดทน เพราะมันหายากสักหน่อยนะ หินเหล็กเหรอ หินเหล็ก หินเหล็ก อ๋อ ได้จากออก โอเค
A few moments later.
หินเหล็กก็ครบแล้วมาดูกัน เสร็จมากนี่คือหินเหล็กที่เราต้องการ ผลงานน่าประทับใจมาก หินเหล็กเรียบร้อย ต่อไปก็ดินเหนียว ได้ยินว่าดินเหนียวได้จากการ กำจัดมอนสเตอร์ในบริเวณป่า โอเค เราไปหากัน
A few moments later.
ของชิ้นที่3อันสุดท้ายแล้วมั้ง ดินเหนียวครบแล้ว สุดท้ายต้องการเปลือกแข็ง พวกแมลงคือสิ่งที่นายต้องการ ทำไมนายถึงคิดว่าแมลงตัวที่ยากจะชนะล่ะ เป็นพวกเปลือกแข็งบนหลังของมัน โอ้ยังไม่หมด ยังเหลือเปลือกแข็งอีกอันหนึ่ง ไปหากัน แล้วเราก็กลับมาใหม่นะทุกคน
A few moments later.
ที่สุดก็ครบแล้ว มา ครบอันสุดท้ายละ เราพร้อมแล้วกดกลับไปรายงานกับรูฟัสขณะที่เราเริ่มการซ่อมแซม รูฟัสน่าจะเป็นพี่หมี โอเค ไปคุยกับพี่หมีกัน พี่หมีเรามาถึงแล้วเย่ อ๋อนายนั่นเอง เตรียมการเสร็จแล้วเหรอ ใช่ใช่ ดีมาก เราจะเริ่มทำงานทันทีที่เสร็จงานที่นี่ ว้าว คนเรามานอนรอดูเควสกันเถอะ ว่า ทำจะซ่อมสะพานเสร็จเมื่อไหร่ ไป โอ้ นี่ไงเขากำลังซ่อมสะพานกัน โอ้ซ่อมกลางฝนตกเลยนะ โอเคเช้าแล้วเรามา ทำงานฟาร์มของเราให้เสร็จก่อน แล้วเราค่อย ไปดูสะพานกัน ว่าสะพาน เป็นยังไงบ้างแล้ว เพราะว่าพวกพี่หมีกับทหาร ก็ทำงานแบบ ท่ามกลางสายฝน สุดจริงๆพวกพี่เขา ไปกัน Let's go เรามาถึงเมืองแล้วทุกคน เรามารายงานให้ท่านผู้บัญชาการกันว่า เราได้ทำสะพานแล้ว สวัสดีทหาร ขอบคุณที่ช่วยเราซ่อมสะพานนะ นายเป็นทหารที่เก่งมากเลย ฉันต้องแต่งตั้งลูกน้องเก่งของฉันสักคนไปปกป้องหาดคานินิ บริเวณนั้นเปิดกว้างเกินไปสำหรับการโจมตีไม่เหมือนกับที่นี่หรือหมู่บ้านอุ้งเท้า นายช่วยส่งข้อความถึงผู้ดูแลโรงแรมนั้นได้ไหม ฉันไม่อยากให้พวกเขาตกใจเมื่อพวกกาดปรากฏตัว ได้เลยท่าน ระวังตัวด้วยนะ ที่ไหนเนาะ ข้าม อ๋อ สะพานเสร็จข้ามไปเลย โอเคทุกคน ไป เราต้องไปเตือน ชาวบ้านชาวช่องกัน มาถึงหาด คานินิแล้วทุกคน หาดคานินิ แดดที่นี่ร้อนมากเลย เอาครีมกันแดดให้ฉันหน่อยสิ ท่านทหาร น่าจะร้อนมากๆเลยนะ ไหนเพิ่งมาใหม่หรอไม่เคยเห็นเลย ฉันชื่อคาปี เป็นชาวประมง ก็เคยเป็นแต่นะ เออเนาะที่นี่มัน ไม่น่าจะ ไม่มีอันนี้ละ น้ำแห้งเหือดจริงด้วย ไม่เคยเจอโจรสลัดหรอ เอ้าก็มีน้ำนี่นา เออ เดี๋ยวนะ โอ้โอลูกค้าใหม่ยินดีต้อนรับหวังว่าจะเพลิดเพลินกับหาดคานินินะ ไม่พักหรอ บ้าเอ้ย คุณมีข้อความจากป้อมปราการเลวิโรหรือเปล่า ในที่สุดคนที่ปกป้องเราเรารอดแล้ว เอ๊ะ คุณไม่ปกป้องเราเหรอ อ๋อ ทหารที่น่าจะปกป้องเราใช่ไหม บอกผู้บัญชาการป้อมปราการลิเวโรด้วยว่าเราขอบคุณมากเลยนะ ขอให้แสงสว่างส่องทางพวกเขาเสมอ โอ้ ขอบคุณครับ พักเถอะนานๆๆด้วยนะ ว้าว หาดทราย มีอะไร ไม่มีกุญแจ ในที่พอเราบอกเสร็จงั้นเราไปรายงานท่านเฮเซลกัน ว่า เราทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ท่านเฮเซล อ้าว ว่าน้องครับเป็นไงบ้าง แสดงว่าไม่มี quest แล้ว แสดงว่าน่าจะต้องรอเวลา งั้นเราก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sleeping P ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย
Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away.